วงจรของเครื่องปรับอากาศ อย่าใช้เบรกเกอร์ที่มีค่าแอมป์สูงเกินไปนะครับ เพราะว่ามันไปเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดอัคคีภัยได้ แอดมินเคยเห็นหลายบ้านเลยนะครับ ที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ BTU ต่ำๆ แต่ว่าใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 32 แอมป์ แอดมินก็งงว่าทำไมใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์พิกัดสูงขนาดนั้น ทั้งๆที่เครื่องปรับอากาศก็แค่ 9,000 BTU บ้าง หรือ 12,000 BTU บ้าง เครื่องปรับอากาศเนี่ยถ้ามีขนาด BTU อยู่ที่ 24,000 BTU ก็ยังสามารถใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์ได้เลยนะครับ แต่หลายบ้านช่างติดตั้งเซอร์กิตเบรกเกอร์ให้ขนาด 32 แอมป์เลย แอดมินก็งงว่าทำไมจะต้องใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่มีพิกัดสูงขนาดนั้น ในภาพตัวอย่างนี้แอดมินยกตัวอย่างว่าเป็นเครื่องปรับอากาศแบบ fixed speed ขนาด 18,000 BTU ขนาด 18,000 BTU เนี่ยสามารถใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์ได้นะครับ ส่วนเซฟตี้เบรกเกอร์ที่ติดตั้งในห้องคอยล์เย็นจะใช้ขนาด 15 แอมป์หรือ 20 แอมป์ก็ได้ เพราะว่ามันมีเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์เนี่ยติดตั้งไว้ที่ต้นทางแล้ว ถ้าเบรกเกอร์ที่อยู่ในห้องคอยล์เย็นจะใช้ 20 แอมป์ก็ยังได้ครับ ในภาพนี้เนี่ยการเดินสายไฟสาย LN เนี่ยออกมาจากตู้เมนไฟฟ้าถูกต้องครับ แต่สิ่งที่ผิดก็คือเครื่องปรับอากาศต่อลงดินในระบบ TT ครับ ซึ่งผิดมาตรฐานปัจจุบันครับ มาตรฐานปัจจุบันเนี่ยกำหนดให้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยต้องต่อลงดินในระบบ TNCS นะครับ แต่ในภาพตัวอย่างนี้เครื่องปรับอากาศต่อลงดินในระบบ TT ก็คือสายกราวของเครื่องปรับอากาศเนี่ยต่อลงไปหาแท่งกราวโดยตรงเลย กรณีแบบนี้เรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TT ครับ ซึ่งผิดมาตรฐาน ซึ่งหลายบ้านก็ต่อลงดินแบบนี้แหละครับ ต่อแท่งกราวแยกต่างหากเลย ปัญหาที่สำคัญก็คือหลายบ้านใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่มีพิกัดสูงเกินไป มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดอัคคีภัยได้ครับ ตามตำราที่เรียนกันมาก็คือกระแสโหลดคูณได้ 2 แล้วไปเลือกขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์คูณได้ 2 นี่ก็ยังเป็นการเผื่อพิกัดของเบรกเกอร์สูงเกินไปนะครับตำราของแอดมินเนี่ยจะเอากระแสสตาร์ทที่ 7 เท่า ไปเทียบเคียงกับช่วงการปลดวงจรทันทีของกลไก magnetic trip ที่ 5 เท่า ถ้ากระแสสตาร์ทไม่สูงเกินช่วง 5 เท่าของเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวที่จะเลือกใช้งานก็เป็นอันใช้ได้ครับ ในภาพนี้จะเป็นสูตรที่แอดมินใช้อยู่เป็นประจำ ในภาพนี้แอดมินยกตัวอย่างว่าเป็นเครื่องปรับอากาศ fixed speed ขนาด 24,000 BTU เครื่องปรับอากาศขนาด 24,000 BTU แบบ fixed speed เนี่ยกระแสโหลดสูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 9.5 แอมป์ตามทฤษฎีที่เราเรียนกันมาก็คือเครื่องปรับอากาศจะมีกระแสสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 4-6 เท่า แต่แอดมินคิดที่ 7 เท่าเลยครับกันพลาด กระแสโหลดอยู่ที่ 9.5 9.5 คูณ 7 เท่า กระแสสตาร์ทสูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 66.5 แอมป์ลองมาดูซิว่าใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์ได้ไหมเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์น่ะช่วงการปลดวงจรทันทีของกลไกในการตัดวงจรชนิด magnetic trip น่ะคิดที่ 5 เท่า 16 คูณ 5 เท่ากับ 80 แต่กระแสสตาร์ทอยู่แค่ 66.5 แอมป์นั่นก็หมายความว่าสามารถใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์ได้นะครับ ไม่ต้องไปใช้ 32 แอมป์นะครับ เครื่องปรับอากาศขนาด 24,000 BTU สามารถใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์ได้เลยนะครับ ส่วนสายไฟก็ใช้ขนาด 2.5 ครับ ซึ่งตามทฤษฎีที่เราเรียนกันมาเนี่ย สายไฟจะต้องรองรับกระแสได้สูงกว่ากระแสโหลดไม่น้อยกว่า 125% ก็เอากระแสโหลดคูณด้วย 1.25 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11.88 แอมป์ สายไฟจะต้องรองรับกระแสได้ไม่น้อยกว่า 11.88 แอมป์ แต่ถ้าเราเลือกใช้สายไฟขนาด 2.5 นะมันใช้ได้อยู่แล้วครับ ถ้าเป็นสาย IEC 01 ขนาด 2.5 เดินสายแบบร้อยท่อกลุ่มติดตั้งที่ 2 เนี่ย มันจะมีพิกัดกระแสสูงสุดที่ 21 แอมแปร์ ก็สามารถใช้สายขนาด 2.5 ได้อยู่แล้วครับ เห็นไหมครับว่าในตัวอย่างนี้ เครื่องปรับอากาศขนาด 24,000 BTU ก็ยังสามารถใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์ได้เลยครับ ไม่ต้องไปใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์สูงเกินกว่านี้ครับ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยง ไม่ต้องไปใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์สูงเกินไปครับ 16 แอมป์เนี่ยเพียงพอแล้วครับ แอดมินเห็นหลายบ้านเลยนะครับ เห็นช่างชอบใช้แต่ 32 แอมป์กัน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ 32 แอมป์ เครื่องปรับอากาศเนี่ยอย่าไปเผื่อพิกัดของเบรกเกอร์สูงเกินไปมันไปเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดอัคคีภัยได้นะครับ